สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี Ueno กำลังจะเดินไปออกประตูเซ็นทรัลเกต เพื่อมาเดินเที่ยวย่าน Ueno ตลาด Ameyoko ในช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม มาดูกันว่าย่าน Ueno Ameyoko ในยามค่ำคืนจะแตกต่างจากกลางวันขนาดไหน อ่ะ ไปกันเลย
เรียบร้อย ออกประตูเกตนะเดินตรงไปเลยนะ จะอีทราเวลเซอร์วิสเซ็นเตอร์อยู่ตรงหน้า ประตูเซ็นทรัลเกตอะ ใครที่จะซื้อพาสแลกพาสได้ที่นี่ มัน กินซ่าไลน์ตรงออกประตูเซ็นทรัลเกต มันก็จะมีทางลงไปข้างล่าง ทางที่จะไป อ่า ศาลเจ้าอะไรวะ อาซากุสะเออ ห้างอาโตเระ เริ่มจะรู้จักห้างนี้แล้วนะ เข้าไปที่ไหนก็เห็น เริ่มรู้สึกว่าเออมันเป็นห้างใหญ่โตในญี่ปุ่นแล้ว ออกเซ็นทรัลเกตมาละ Ameyoko แล้วเราสามารถเดินไปทางฝั่งนี้ เป็นทางด้านซ้าย ของสถานีได้ซอยโน้นก็ได้ติด อ่า ติดรางรถไฟติดเส้นทางรถไฟ แล้วก็ทางขวาสุดของทางรถไฟก็ได้นะ Ameyoko หมดเลยในย่านเนี้ย แต่ Ameyoko ตั้งแต่เดิมเลยมันจะอยู่ทางด้านขวา ทางนี้ของทางรถไฟอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินถ้าไม่ปวดขาซะก่อน เดี๋ยวจะไปเดินเข้าทาง Ameyoko ทางดั้งเดิมนะ นั่น ร้องตามนกซะละ เนี่ยเราสามารถเข้าได้หมดเลยนะซอยนี้ก็ได้ ว่าจะไม่เข้า ซอย ดั้งเดิมเรียกว่าซอยตั้งแต่ ก่อตั้งมาแรกๆนะ อ่าอย่างนี้ก็ใช่โอ้โห ด้านซ้ายนี่มีสามซอยเลย เออเดี๋ยวเรามาดูที่ เอส ดี การ์ดที่นี่แบบจะถูก จะแพงกว่าที่นู่นว่าถ้าเจอนะรู้สึกว่าร้าน แรกถ้ามันไม่เจ๊งไปซะก่อนมันจะมีขาย ขายอิเล็กทรอนิกส์พวกกล้อง เดี๋ยวดูก่อนยังอยู่ไหม ทานทานทาน เออเนี่ยอยู่ในตึกเนี่ย เดี๋ยวจะลองแวะเข้าไปดูกันนะ ว่าพวก เอส ดี การ์ดพวกกล้องอ่ะมันมีขายที่นี่ อืม เออ นั่นดีกว่า อ๋อถ้าเป็นนาฬิกา อ๋อ อ๋อกล้องยังมีเหลืออยู่ โซนี่ แซด วี หนึ่ง เก้าหมื่นเจ็ด อ๋อ อ๋อติดการ์ด ไม่มี เอส ดี การ์ดอ่านี่ไงจะดูราคากันนะ เราต้องเทียบในยี่ห้อเดียวกัน ห้าหนึ่งสองสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาละสองห้าหกมันสองหมื่นหนึ่งอ่ะ โอเค ได้ซื้อเมื่อกี้ห้าพันสี่เก้าสิบ ที่นี่ห้าพันห้า ได้แค่สามสิบสองกิกเองนะ เอส ดี อันนี้มันอาจจะเป็นของศูนย์เลยอ่ะมันก็จะแพงหน่อย งั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเดินในตลาดกันดีกว่า
家电产品等，种类齐全，货品充足。
อ่าเอาไปแล้ว
我们同时还提供商品的免税服务，您所购买的免税商品
เพราะ มันคือ
将以扣税后的价格提供。
ไม่ต้องไปสนใจมันนะ
当您购买
สรุปว่าไอ้ เอส ดี card ที่ซื้อมามันถูกมันถูก จะบอกของอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ผมลองใช้แล้วก็คือใส่กล้องนี้แล้ว พอกล้องตัวเนี้ยถ้าเกิด card มันไม่ถึงมันไม่ได้ไม่รับเนี่ยมันบันทึกไม่ได้นะเพราะมันเป็นไฟล์สามร้อยหกสิบองศามันใช้ไฟล์เยอะด้วย ก็เดี๋ยว ก็อยากจะได้รองเท้าเหมือนกันนะ อาจจะหาข้าวกินที่นี่ก่อน นะ เหรอ สองทุ่มก็จะเก็บแล้วเหรอ คนก็เยอะ เนี่ยส่วนโซนเนี้ยก็คือเป็น Ameyoko ดั้งเดิม ตอนเนี้ยกำลังนึกอยู่ว่ารองเท้าที่บ้านอ่ะ มันไม่มีที่วางนะ คือไม่รู้จะทำยังไงกับมันไง อืมหาข้าวกิน โอ้โหแล้วผู้คนขนาดนี้กูจะหาอะไรกินได้ไหมเนี่ย สตรอเบอรี่ เออ เหรอ เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วใช่ไหม อ๋อ เออมันวันหยุดนะเออเข้าใจได้ อืม โอ้ แต่ละคน ถ้ากูจะมานั่งกินอย่างเดียวนี่จะรอดไหม โอ้โหเขานั่งกินเบียร์กัน กระจงกระเจง เหรอเดี๋ยวนี้ซอยนี้กลายเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วเหรอ โอ้โห เฮ้ย อ้าวสุดหลังแล้วนี่ เนี่ยเขาเก็บ แล้ว เก็บเข้าร้านกันเลย โหแล้วรองเท้า สี่พันเจ็ด ไงล่ะสำหรับคนชอบรองเท้า เห็นรองเท้าสวยๆแล้วเขากำลังยกเก็บต่อหน้า จะทำอะไรได้ ไม่ได้ก็เดินไปอ่ะ ก็เขาเก็บแล้วจะทำยังไงอ่ะ อ่ะ อ่ะ เออรู้สึกว่าร้านนี้ที่เคยมากินกำลังปิดเหรอปิดแล้วเหรอ ใช่ไหม ใช่แหละ หรือไม่วะ มันนานแล้วใส่เจ๊งแล้วมั้ง แต่มันก็เหมือนจะใช่นะ แต่เขาปิดกันแล้วนะสองทุ่ม โอ้โห ทางขนม ทำปะ ฮ่านี่ยังไม่ปิด เราพันไปสามร้อย เราคิดเรทแพงไว้ก่อน แล้วก็มาหยิบกล่อง โอเค จริงๆไอ้ร้านเมื่อกี้มันสวยกว่านะ รุ่นวางด้านข้างให้เราดูอะ
ここ靴安いんだよ。
เนี่ยมันก็เทใส่กล่องเตรียมเก็บไว้แล้ว อ่าไม่ไม่ต้องไปถึงนู้นนะเดินสุดแค่ป้ายนี้แล้วเลี้ยวกลับแล้วนะ นี่มันอะไรอ๋อเสื้อหนัง พัน สามร้อย อ่าเดินสุดแค่ป้ายแล้วก็เลี้ยวเนี่ยเขาปิดหมดแล้ว เออแถวนั้นเป็นเป็นเวลานะ อันนี้ต้องมาเดินกลางวันแต่อันนี้ต้องกลางคืนนะ แค่สองทุ่มกว่า เอง เหรอ ว่าเรื่องของเรื่องคือ คนน่ะยังเดินกันอยู่เต็มไง ซึ่งมันก็น่าจะขายได้หรือเปล่า หรือว่าที่มาเดินก็คือเขาจะมาหานั่งกินเหล้ากินเบียร์กัน ก็ไม่นะ เพราะให้ดูก็คือมันก็เป็นนักท่องเที่ยวที่ยังเดินช้อปปิ้งกันอยู่นะ อ่าอันนี้ยังไม่ปิด อ่าก็แกละ ถามว่าถ้าซื้อรองเท้าให้สบายพยายามซื้อกลางวัน สองทุ่ม ร้านทั่วไปสังเกตคือประมาณสองทุ่มเขาก็จะเก็บกันละ เอาละยอดแล้วก็รอ นั่ง วันเสาร์ ใหญ่มานั่งกินเบียร์กันนะ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที คนมาแล้วเขาก็มานั่ง เต็ม อ่า เป็นไงบ้าง แล้วก็ นะจิงโกะ สล็อต เท่านี้ไม่เล่นอ่ะ เล่นไปก็ได้นะไม่ค่อยได้อะไรสักที อืม อ่าถ้าโซนกลับเข้ามาทาง ใกล้ๆสถานีอ่าก็ยังพอเปิดอยู่ ที่เปิดส่วนใหญ่ก็คือเป็นร้าน ของกินน่ะ เราอิซากายะนั่งกินเหล้ากินเบียร์กัน โอ้โห อ๋อเขาล้างหน้าร้าน อ่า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  โอ้โห มาดูซิว่า ว่าผู้คนขนาดเนี้ยแล้วเขาจะรีบปิดร้านกันทำไมอ่ะ โอ้โห โอ้โห อ่ามาดูร้านที่ยังเปิดกันอยู่ดีกว่า เอาจริงนะที่ที่เปิดอยู่ส่วนใหญ่คือเป็นร้านอิซากายะนั่งกิน ข้าวกินเบียร์ อ๋อ วันเสาร์มันจะหลองวันหยุดกันเหรอ แต่ละคนอ๋อ จริงนะเนี่ย น่า น่านะ เรียกว่า โอ้โห ถ้าจะซื้อของอย่างอื่นเวลานี้แทบแทบไม่มีละ อันนั้นหน้าสถานีละเดี๋ยวเดิน กลับ ออกมาอีกฝั่งหนึ่งอีกซอยหนึ่ง ซอยนั้นน่าจะเป็นช็อปมากกว่าร้านอาหารนะ อ่า โอ้อันนี้ โอ้ ยังเหมือนจะมีเปิด แต่ไอที่เปิดก็คือ ปาจิงโกะ แล้วก็เนี่ยพวกไอซากายะเนี่ย ร้านปิ้งย่าง กินเหล้ากินเบียร์ เดินเรียกลูกค้าเหมือนรู้ว่าวันนี้วันหยุดอ่ะ เวลานี้ไม่มีอะไรแล้วนอกจากร้านพวกนี้อิซากายะ กิน ว่า กินเบียร์ กิน อ่า อ๋อ โอ้โห กันจริงกันจังเลยวันวันหยุดเนี่ย เออคนญี่ปุ่นก็ทำงานจริง กินก็กินจริงนะ อ๋อ อ๋อเดินไปอยู่แล้วเนี่ยเนี่ย สภาพก็ประมาณเนี้ย เนี่ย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  เวลากินก็กินจริงเนี่ย เรดาร์เสียไปแล้ว อ่าดูเลยเนี่ยคนญี่ปุ่น ร้าน นั่งกินเสร็จ ไม่รู้อยู่ไกลหรือเปล่า เดิน เดินได้ไปถึงไหนนะอ่า ป้าโย เดินวางอีก เนี่ยเห็นไหมมีแต่ร้านนั่งกินทั้งนั้นเลยที่เปิดอ่ะ เราจะดูว่า ตรงนี้จะเดินไปถึงไหน ใส่แว่นด้วยตาก็ไม่ค่อยดีแล้วแว่นหนาเลยนะ เราน่าจะกินไปเยอะ อืม ยัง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 ไม่ถึง เนี่ย ดูได้เลยร้านที่เปิดอยู่ตอนเนี้ยคือกิน นั่งกินเหล้ากินเบียร์ ปิ้งย่างอิซากิยะ อืม อืม อืมอืมอืม มันเป็นชีวิตประจำวันกันหรือเปล่า คือชินละเมาเดิน ซ้ายที่ขวาที่ก็ถึงบ้าน อ่ะเลี้ยวกลับไปซอยฝั่งโน้นละ อ่ะปล่อยกันไปเถอะ ก็กลับถูกมั้ยนะ อ่ะเลี้ยวไปโน่นละกลับถูกเหมือนกันนะ อ่า เราก็กลับบ้างเดินกลับไป สถานี ueno ร้านที่เปิดก็มีแต่ร้านนั่งกินเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนี้เปิดมา เดินมากี่ซอยแล้วเนี่ย อ๋อมีซอยแยกฝั่งนู้นไม่ได้เดินนะ อืมนะก็ยังเป็นร้าน นั่งกินกินเบียร์กันอยู่ เอ พี เอ ueno อิจิ นามิ อ๋ออีป้า โอ้ใต้โรงแรมเลย อ่า อ่า อ่าอย่างน้อยก็ต้องมานั่งรอ ฟ้ากินเหรอเหรอ อ้าว หมดกันจะซื้อรองเท้า จะมากินข้าวแล้วปลาดิบ ยังเหลือพวกนี้อีกวันหนึ่ง แต่ไม่น่าจะได้มาทางนี้ละ พวกนี้ไป อ่า ฮากอนเน่ อย่างมากก็คงจะเดินชินจูกุ ทางลงกิซ่าไลน์ อ่าเดี๋ยวไปข้าม กลับไปสถานี ueno อ่า เดินวนให้ดูแค่นี้ก็น่าจะรู้นะตลาด Ameyoko มันมีตรงไหนอะไรบ้าง แต่ถ้าจะซื้อของแบบของฝาก รองเท้าอะไรต่างๆนะ พยายามมา สักก่อนทุ่มหนึ่งนะ อะไรนะร้านมันจะทยอยปิดแล้วสองทุ่มอ่ะพวกร้านชอบจะปิด